ดีมาก ท่านดีมากดีทุกอย่างแม้ท่านจะปฏิเสธพุทโธยังก็ตามแต่สุดท้ายแล้วท่านก็ยังปฏิบัติตามข้อวัดทุกอย่างของพระภิกษุสงฆ์แล้วทำประโยชน์ให้กับพระศาสนามากมากเหลือเกินมีคุณูปการในการปลุกคนเนี่ยให้เริ่มต้นเข้าใจหลักคำสอนมากเหลือเกิน มาก แต่อาจารย์ สงสารท่านที่ บริวารท่านหลายส่วนหลายคน ไม่ดี พระอาจารย์คึกฤทธิ์สอนธรรมะไม่เคยละลานใคร ไม่เคย อะไรได้ไม่ได้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแล้วท่านก็วางใจเป็นกลาง แม้แต่อาจารย์สอนพุทโธนะ อาจารย์ไปนั่งอยู่หน้าท่านส่วนตัวนะ ท่านยังไม่พูดเรื่องนี้เลย ไม่พูด เพราะเรารู้ว่าพูดกันไปมันก็ไม่จบให้เป็นวิถีทางแนวแถวเพราะท่านเห็นประโยชน์มากกว่า ท่านเห็นว่าอาจารย์สอนพุทธวจนะมากกว่า ท่านจึงเห็นโอเคเป็นโอกาสดีทำให้คนเข้าใจมากขึ้น ท่านเห็นประโยชน์ตรงนี้ แต่มีคนประเภทแบบนี้ ทำให้คนเสื่อมเสียไปยกกันว่าแพ้ว่าชนะเนี่ยถ้าอาจารย์ไปเถียงกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะแพ้แน่นอน เอาพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไปนั่งเถียงกับอาจารย์ในโหนกระแสเลย ทำไมถึงไปดึงครูบาอาจารย์มาลงต่ำไม่เข้าใจ ทำไมต้องไปกระชากครูบาอาจารย์อันอยู่ในฐานะของความเคารพ ไปดึงท่านลงมาทำไมแสดงว่าเราไม่ได้มีความเคารพต่อครูบาอาจารย์จริงๆ แสดงว่าไม่ได้มีความเคารพเลย แม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้มีความเคารพ อาจารย์ไม่เคยพูดว่าแน่จริงพระอาจารย์คึกฤทธิ์มาคุยกับอาจารย์ในรายการโหนกระแสไหมล่ะอาจารย์ไม่เคยพูด เพราะนั่นมันแสดงอากัปกิริยาอาการของความไม่เคารพต่อ ภิกษุสงฆ์ที่เป็นครูบาอาจารย์ระดับนั้นไม่มีความเคารพเลย พระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่เคยไปท้าต่อยท้าตีกับใคร ไม่เคยไปเที่ยวท้าชาวบ้านว่ามาคุยกับซันจิมาโต้วาทะกับฉันเลยไม่เคย แต่กลุ่มลูกศิษย์กลุ่มเนี้ย แล้วมันมีอยู่เยอะซะด้วยนะบางคนบางกลุ่ม เที่ยววิ่งเข้าไปละลานชาวบ้าน ไปท้าตีท้าต่อยกับเขาบอกอันนี้ผิดอันนี้ถูก อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ อาจารย์ไม่เคยเห็นพระอาจารย์คึกฤทธิ์ทำ ไอเด็กคนเนี้ยมันเด็กเมื่อวานซืน มันเพิ่งรู้จักพระอาจารย์คึกฤทธิ์มันร้อนวิชา อาจารย์เคยไปบวช ไปเย็บย้อมผ้าอยู่กับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ เรียนกฎข้อวัด เรียนกฎปฏิบัติเรื่องการใช้บาตร อยู่กับท่านมาเป็นปี ทุกวันนี้ก็ยังปฏิบัติตาม เข้าไปสนทนาธรรมส่วนตัว เมื่อวานไอ้จิ๊ก แอดมินเราเนี่ยที่ตัดวิดีโอลงช่องเนี่ย เข้าไปกราบพระอาจารย์คึกฤทธิ์พระอาจารย์คึกฤทธิ์ยัง บอกกับอาจารย์มาฝากบอกไอ้จิ๊กมาเมื่อวานเมื่อวานนี้บอกกับอาจารย์มาว่าฝากบอกโยมเบียร์ด้วยนะ ยังต้องเจออีกเยอะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ ดูความเมตตาของพระอาจารย์ท่าน เมตตาขนาดไหน แต่มาเจอไอ้กลุ่มลูกศิษย์ประเภทเนี้ย ไม่ได้เรื่อง ร้อนวิชา เพิ่งมาใหม่ๆมันไม่ได้เข้าใจอะไรเลย แล้วมันมีกลุ่มแบบเด็กแบบเนี้ยนะเยอะมากที่บอกว่า โอ้ยคนในพุทธวจนะเนี่ยเขาคอมเมนต์อาจารย์เขาผิดหวังอาจารย์มากเลยว่าอาจารย์เนี่ยสอนพุทโธทุกคนผิดหวังอาจารย์หมดเลยเนี่ยดีหมดทุกอย่างมาเสียอยู่เรื่องเดียว พวกมึงเหมือนลูกศิษย์นอกข้อ นอกข้อ เพราะมึงไม่รู้จักวาง พระอาจารย์รู้สึกพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่เคยผิดหวังกับใคร พระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็ไม่เคยผิดหวังกับกู ไม่เคย วันที่อาจารย์เข้าไปกราบท่านท่านบอกว่าเนี่ยเบียร์พูดผิดตรงนี้นิดนึงเนี่ยมันมันมีแก๊ปว่างๆนิดเดียวท่านสอนด้วยอารมณ์แห่งความเมตตาเนี่ยนิดเดียวเองเนี่ยคำว่าสัมภเวสีสัตว์เนี่ยเป็นแก๊ปนิดเดียวเองเบียร์เนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยแล้วก็พูดด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความเมตตาอาจารย์บอกโอ้ผมเข้าใจแล้วครับตรงนี้เข้าใจแล้วเนาะโอเคประมาณนี้เนาะ ท่านไม่เห็นรู้สึกพูดเลยว่าโหเบียร์ เราสอนธรรมะทุกวันนี้น่าผิดหวังมากเลย อาจารย์ไม่เคยได้ยินคำนี้จากท่านเลย มีแต่อีพวกลูกศิษย์พวกเนี้ย มาพูดว่าโอ้อาจารย์เบียร์น่าผิดหวังว่าสอนพุทโธ แต่ตัว พระอาจารย์ที่เป็นต้นเหตุต้นตำรับ ท่านไม่เคยพูดกับอาจารย์แบบนี้เลยแม้แต่คำเดียวไม่มี อีพวกนี้บอกว่าเชื่อฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์ แต่ทำไมไม่รับข้อวัดปฏิบัติท่านมาใช้บ้าง ทำไม ไม่รับมาใช้บ้าง อาจารย์ไม่เห็นด้วยกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์หลายอย่างอาจารย์ก็ไม่เคยไปต่อว่าต่อตีกับท่านเพราะมันต่างคนต่างทำหน้าที่ทุกคนมีเจตนาดีการในการทำมันไม่มีใครยืนยันได้ชัดเจนหรอกว่าใครถูกใครผิด อยากรู้ถูกยุผิดไปปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง แล้วเดี๋ยวมันจะรู้สัจจะความจริงตามความเป็นจริงได้ทำไมไม่ลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติเห็นจริงหรือยังว่ามันไม่ได้ ก่อนจะพูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ลองทำแล้วหรือยัง ถ้าทำแล้ว กล้าพูดไหมว่าไม่ได้ ว่าอาจารย์ลองทำแล้วมันทำได้ แล้วจะบอกว่าไม่ได้ได้ยังไง ทำแล้วมันเข้าฌานได้แล้วจะบอกว่าไม่ได้ได้ยังไง การเข้าฌานมีแค่อานาปานสติวิธีเดียวเหรอ การเข้าฌานเพ่งไฟก็เรียกว่าการเข้าฌาน แต่เราต้องแยกระหว่างการเข้าฌานกับการบรรลุธรรม เรากำลังฝึกสมถะไม่ใช่เหรอเราไม่ได้ฝึกวิปัสสนา การทำพุทโธด้วยการรู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนั่นคือการฝึกสมถะยังไม่ใช่วิปัสสนา สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาได้ฌานกันไหม ได้ เขาบริกรรมไหมมีบริกรรม นั่นคือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาปฏิบัติ การได้สมถะ อานาปานสติมีเฉพาะพระพุทธเจ้าเหรอไม่ใช่อานาปานสติมีมาก่อนพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมีนะไม่ใช่มีตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าแล้ว แต่เขาทำอานาปานสติภายใต้ของสมถะ เขาทำวิปัสสนาไม่ได้ เข้าใจไว้นะ ดังนั้นใครจะทำอานาปานสติจะบริกรรมไม่บริกรรมมันไม่ผิดอะไรเลยเพราะอะไรมันเป็นสมถะ สมถะคือความสงบจำไว้นะ สงบอยู่กับอะไรก็ได้ ให้ไม่คิดนึกคิดติดตึกไปในทางไหนกามพยาบาทเบียดเบียน ใครบอกว่าทำสมถะไม่คิดไปทำใหม่ไปเรียนรู้ใหม่นะ ขันธ์ห้าทำงานตลอดเวลาใช่ไหมใช่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำงานตลอดเวลาใช่ไหมใช่ แล้วจะบอกไม่คิดได้ยังไงในเมื่อมันมีสังขารอยู่ในขันธ์ห้า อย่าพูดว่าไม่สร้างภพเพราะมันสร้างภพตลอดเวลาจะไม่สร้างภพได้ยังไง ถ้ายังไม่ใช่โสดาบัน ที่น้องคนเมื่อกี้พูดว่าโสดาบันไม่สร้างภพ พูดผิดนะขี้เกียจเถียงเมื่อกี้นี่เถียงไม่ทัน โสดาบันสร้างภพนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่สร้างภพแม้แต่อริยบุคคลยังสร้างภพอยู่เลย ไปศึกษามาใหม่ก่อน ถ้าโสดาบันไม่สร้างภพทำไมโสดาบันยังเกิด แต่โสดาบันเนี่ยเขาสร้างภพแบบไหน สร้างภพแบบที่ไม่เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเรียกว่าสร้างภพสุคติ ก่อนเราจะตัดทุกอย่างออกต้องตัดอกุศลเหลือแต่กุศลก่อนลืมเรื่องนี้หรือเปล่า ละสังโยชน์สามข้อแรกได้ ยังเกิดไหมยังเกิดเอ้าก็ยังเกิดนี่แล้วจะบอกว่าไม่สร้างภพได้ยังไง โสดาบันก็ยังสร้างภพ เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติสักตกตุปรมะโกลังโกละสามบ้างสองบ้างเอกพีชีชาติเดียว สร้างไหมสร้าง ไอเด็กเมื่อกี้บอกว่าไม่สร้าง สกทาคามีสร้างภพไหมสกทาคามียังสร้างภพ แต่ไปเกิดที่ไหนมนุษย์คราวเดียว กลับสู่โลกนี้คราวเดียว อนาคามียังสร้างภพไหม อนาคามียังสร้างภพ ไปเกิดที่ไหนสุทธาวาสไหนอะไม่สร้างภพ ไหนใครบอกว่าเจริญอานาปานสติแล้วหยุดสร้างภพเรียบร้อยแล้วไม่สร้างภพ ก่อนจะหยุดสร้างภพต้องหยุดสร้างภพที่เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยก่อนหยุดสร้างเรื่องนี้ก่อน และเมื่อหยุดสร้างภพนี้ได้ให้เหลือแต่อะไรภพของกุศลอย่างเดียว ยังมีภพไหมยังมีภพ การบริกรรมพุทโธเป็นภพไหมเป็นภพ ภพฝ่ายไหนภพฝ่ายกุศล การบริกรรมพุทโธเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้ไหมเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้ เพราะอะไรสร้างภพฝ่ายกุศลด้วยการเจริญสติสัมปชัญญะอยู่กับพุทโธ ตัดอะไรกามพยาบาทเบียดเบียน คำว่าไม่คิดไม่ใช่ไม่คิดเข้าใจใหม่ผิด คำว่าไม่คิดไม่มียังไงมันก็ต้องคิดแต่คำว่าไม่คิดในความหมายของพระพุทธเจ้าหมายความว่าไม่คิดไปในทางกาม ไม่คิดไปในทางพยาบาทไม่คิดไปในทางเบียดเบียน แต่คิดอะไรคิดกุศล อะไรก็แล้วแต่ที่คิดแล้วเป็นฝ่ายกุศลให้คิดเยอะๆ สัมมาวายามะความเพียรชอบสี่อย่าง อกุศลใดที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิด อกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบดับ กุศลใดที่ยังไม่เกิดรีบทำให้เกิดกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้เจริญ การคิดพุทโธทำให้กุศลเจริญไหม เจริญนั่นหมายความว่ากำลังทำสัมมาวายามะความเพียรชอบ ใช่หรือเปล่า อาจารย์พยายามถามตลอดเวลาว่าพุทโธเป็นอกุศลยังไงตอบไม่ได้ แล้วการใช้พุทโธผิดจากหลักคำสอนยังไงตอบไม่ได้ตอบได้แต่คำว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน อาจารย์พยายามสอนตลอดเวลาแต่ไม่รับฟัง ไม่ต้องคุย อาจารย์ไม่คุยกับเราแล้วเพราะอาจารย์สอนไม่ได้จึงไม่จำเป็นต้องคุย อาจารย์ให้โอกาสเราหยุดพูดไม่หยุด อาจารย์พยายามจะสอนมารยาทเราในการคุยกับคนอื่นเราไม่ฟัง อาจารย์อยู่ในสังคมนี้ได้เพราะอาจารย์มีมารยาท เวลาอาจารย์ไปออกรายการโหนกระแสต่อหน้าหมอดู อาจารย์ไม่ไปด่าทอต่อว่าเขาเพราะอาจารย์มีมารยาทเวลาเขาพูดอาจารย์จะหยุดพูด เวลาที่อาจารย์พูดแม้เขาจะตอบโต้อาจารย์จะหยุดพูดให้เขาพูดก่อน แล้วให้พิธีกรจัดการว่าได้เวลาของอาจารย์พูดอาจารย์จึงพูดเพราะอาจารย์มีมารยาท อาจารย์ไม่ค่อนแขวะใครไม่เอ่ยชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งขึ้นมาเกี่ยวข้องเพราะเรากำลังพูดถึงบุคคลที่สาม นั่นไม่ใช่มารยาทที่ดีในการพูดถึงบุคคลที่สาม ไม่ใช่มารยาทที่ดีเพราะเขาไม่อยู่ตรงนี้เขาพูดไม่ได้ไม่ควรเอ่ยถึงบุคคลที่สาม อาจารย์พยายามสอนมารยาทให้เราก็ไม่รับฟัง ไม่ฟังเถียงอย่างเดียวไม่หยุด ไม่เป็นมารยาท ดังนั้นอาจารย์พยายามสอนมารยาทเรา เราไม่มีสัมมาคารวะในการรับฟังทั้งๆที่เรายังเด็กกว่ามาก อาจารย์พยายามสอนมากเลยนะอาจารย์พยายามมีเมตตากับเรามากแต่เราไม่คิดจะรับฟังอะไรเลย ไม่มีสติ นี่เรียกว่าคนรู้ธรรมแต่ปฏิบัติตามธรรมไม่ได้แล้วจะรู้ทำไมในเมื่อรู้แล้วละอะไรไม่ได้เลย อัตตาตัวตนมานะทิฏฐิที่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น อาจารย์พยายามจะแนะนำไม่ฟังอะไรเลย รู้จักไอ้ชัยใช่ไหม ไอ้ชัยนักกินจุอ่ะ ไอ้ชัยน่ะปัญญาดีมาก อาจารย์อธิบายเรื่องพุทโธมันเข้าใจเลย เข้าใจเลยว่าอาจารย์สอนเนี่ยเจตนาเพื่ออะไรมันเข้าใจทันทีเลยมันพยายามพูดพยายามอธิบายอะไรมันเข้าใจเลยทันที แล้วมันไม่โต้เถียงกับอาจารย์เรื่องนี้เลยเพราะมันรู้แล้วว่าความหมายหมายความว่าอะไรว่าระลึกนึกถึงพุทโธมันไม่ใช่แค่การบริกรรมอย่างเดียวมันเป็นการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วย มันระลึกถึงพระกรุณาธิคุณด้วย มันเข้าใจเลยนั่นคือพุทธวจนะแต่ทำไมมันไม่โต้เถียงกับอาจารย์อ่ะ ทำไมมันมีมารยาทเวลาอาจารย์พูดมันจะไม่โต้เถียงมันจะล่ำฟังจนหมดพอเวลาอาจารย์พูดจบอาจารย์ถามตอบมันจะตอบแล้วมันก็จะอธิบายในมุมของมันให้อาจารย์ฟัง เนี่ยเรียกว่าคนศึกษาและปฏิบัติ ตั้งสติเยอะๆอย่าร้อนลนเป็นไฟ ตั้งสติ เราเพิ่งเข้ามาวงการใหม่ๆร้อนแบบนี้แหละ ฝึกปฏิบัติเยอะๆทำอานาปานสติอย่างที่เราพูดเยอะๆ เมื่อเขาไม่ฟังเราต้องวางให้เป็น ต้องปล่อยวางบังคับคนอื่นทำตามความต้องการของเราไม่ได้ เราไม่สามารถบังคับใคร ให้ทำตามความต้องการ ไปฟังธรรมจากชัยนะ ชัยน่ะดีปฏิบัติด้วยศึกษาด้วยคู่กันไปมันจึงวางได้ ฝากไว้คิด สิ่งสำคัญที่สุดคือเราเป็นเด็กเราต้องมีมารยาท มารยาทเป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะเราเป็นเด็ก เป็นผู้น้อย สติ ต้องตั้งสติดีๆอนุโมทนาสาธุกับทุกคน